ไป ไป
นั่งลงเดียว
ตื่นโพดเว้ย
ลงไป ลงไป
มุดลงไป
ลงไป
มุดลงไปหาไม่หัว
ลงไป
เฮ้ย
ลงไป
ยก ครับ20 ยก20 ยกเริ่ม หนึ่งสองไป
มุดลงไป
เดี๋ยวพันเปิดฝาเลยเปิดฝาเลย
จับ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  แข่งแข่งโอ้ย ที่รอคุณ
มาขึ้นมามึงขึ้นมาของนั่นมึงมุดแต่จมๆเลยขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาวันนี้มึงไปคุณ ไปลงฟ้ากัน
ดีนะกูได้เข้าแล้ว
ไป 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 มา ปิดฝา
ไอ้ผมใส่เลย
อมปูดอมปูดเลย
ปิดฝาไป
สาม
ไปหนี
หมด อันมา
หมดการนี้เอาสียางเลยหมดทาง
ดีดี
อืม
ไอ้ สลับผู้สาว
รถน้ำเย็นในวันสินอกก่อน
ฟังผู้สาว เฮ้ยเฮ้ยเชื่อบ่ เชื่อบ่เชื่อบ่ บ่ ดูแล้วก็แล้วก็ อันนี้มันบ่ดูเดือดมาได้นะมันคือเตะมันคือปั่น มึงให้เก่าไปมันเลย นี่ไม่มีอยู่ตัว เอาไป
อืม
นี่มันนี่มึงนี่มึง
หลบ
ไปมันไปทำ
หมดครับ ครับ
ครับ เขา สองฟังอีกข้อหนึ่ง
ผู้ได้สาดออกมา ไม่ได้ถือดอก ไว้ใช่ไปของมูเซ่ดิ <laughs> กินกันมา
จะเตะมาจะเตะเงี้ยแหงก่อน
อมปูดอมปูด
ครับ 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 ไปแล้ว ที่เพิ่งที่เพิ่งที่ ไป แม่ถามตัวเองพวกเขาทราบ
จังได้ก็เม้นแล้วเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มค่าเม้น
เอาได้แดกแดกใบยาสูบมัน
โอ้ย การทำงานไปคู่ หรือตัวบอห้องน้ำ
ใส่คนออกมายืนให้ลง
เช่นอย่าง
ไปหุ่น ไป หุ่นก่อนไป
บืนไป บืนไปหมอนั่น
ไปไป
มาไปอาบน้ำไปกินข้าวไปกินได้ ตีนะ ดีรักไหม
เยอะคนนี้ช่างดูจากข้า
จ้าวะ จ้าวะ
พูนพูนเบิ้งว่าพูนไปแล้วแน่นั่น ก็ให้บืนนั่นมันม่วนนี่
ไอ้โลโลโล
มึงเฮ็ดมันคือบ่คิด คิดตอนนี้มึงตายไปแล้ว
ตอนเฮ็ดบ่คิด พวกเข้าห้องน้ำรีบเข้ารีบไปแล้ว
เร็ว มึงรุดมึงรุดอีกมึงรุดอีก มึงรุดอีก
สบายผมมากกว่ามึง
เร็ว
มามาไป เร็วเร็ว เร็ว
ไปลุกลุก ลุก เอ้บ้านกับอันนี้อาน่ะ พ่อ เอายก เอายก
งานคู่
ไปไป ไปเชื่อ เอาไปก่อน เอาไปใส่
เข้าไหม
มา ไปอ่ะ เอาไปแข่งกีฬา
ไปกดที่มึงสร้างกดที่มึงสร้างกดที่มึง สร้างเองมึงสร้างเองมึงสร้างเอง จำไว้ กดที่มึงสร้างเองต้องการใหญ่บ่ ไปต้องการดีบ่ ไป ตับ ได้